คะ ทางเข้าไร่ แก้มเอาบัตรให้พี่เขาลูก เฮ้ยสวยงามค่ะ
ไปท้อง มาครบ
ถ่ายรูปไหมแก้มถ่ายรูปไหม
อัน ดอกไฟตูค่ะนะแม่
นี่เด้
เออฟันเบียร์มีสีแดงทำได้ แต่อันนี้มีแต่สีม่วง มันเดี๋ยวพูดมาหาร้าน
แก้มแก้มไปยืนอยู่มุมนู้นดิมุมแกะ
ไป
เอาโทรศัพท์หนูมาถ่ายรูปให้
แม่จะไปถ่ายรูป เอา
ใช่เหรอคะที่คุณ
เด็ก
เลยสีม่วง
ช่วยอยู่บ่ เออก็ประมาณนี้แต่คนละคือ
พร้อมนะคะ อ่ะ ดอก
มา
ปูสเวีย แก้มแก้มไปนั่งคุณยูนทั้งเก้าอี้ไปแล้วเริ่ม
ใส่
เขาบ่ได้ขอไปปานนั้นได้
เฮ้ยไม่มีเก้าอี้อยู่
อยู่ฟังคุณ มีทางเขาอยู่
เดี๋ยวมีซ้อยเงียนอยู่
ทำว่าแกน่าจะเสีย ลากัน
อ๋อมีอันนี้ด้วย
จะลากันแน่
คุณ ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ เดี๋ยวจะพาไปดูนี่นะคะเพื่อนๆทุกคนนี่ดอกสเปรียนนะคะ จุดถ่ายรูปนะคะเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ นี่ดูทุ่งทานตะวันจ้า สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่จ้า ว้าว เย้ ว้าว นี่ค่ะ นี่ สวยไหมคะ ขอบคุณนะคะในการรับชม